สวัสดีครับพบกับ พี เค ที จี Gamer อีกแล้ววันนี้เราจะมา ร้องเพลงแรงบันดาลใจแข่งกับ เพื่อนผมเองหรือกายหรือ channel ราชธรรมอีกนะครับ ตอนนี้ channel ผมแค่สี่คนนะครับเพราะผมเพิ่งเคยอัดเนี่ยแค่สี่วิดีโอเนี่ยสี่คนเนี่ย นะครับ ถ้าใครจะเชียร์ใครหรือใครจะ ใครจะชนะก็ให้กดไลค์หรือกด sub ก็ได้นะครับ ไปที่ฝ่ายใครฝ่ายนั้นนะครับ เปิดเพลงคนอื่นเลยนะครับนี่ นักคลัชมา ก็จะเป็นพระเพียรก่อนเป็นบทกวี ก่อนที่จะก่อนเป็นศิลปะ ก่อนที่งดงามจริง มีสิ่งใหญ่ดวงใจ ถึงในที่วันนั้น ทิ้งในไปสู่วันเดชา ฝันที่มึงเคียงกัน ก่อนเล่นฝันของเรา และสิ่งนั้นมีแรงบันดาลใจ เพียงความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจ ทำได้ดอกแสงโอ้ แต่ที่นี้ มีลามันเจไร ลาลาเริ่มลุกลุกลุกเวีย เจน มีแรงบันดาลใจก็ทำได้ดอกแสงโอ้ วันที่ชีวิตมันปิดก็ที่ว่า ยิ่งคอยยิ่งควายยิ่งลายิ่งลา ทบทวนจุดหมายไปทาง สิ่งที่ดวงใจ ยิ่งในที่วันนั้น เรียกที่ขึ้นในไปวันเดสอง ฝันยิ่งถึงนิ่งเคียงกัน ก่อนเป็นฝันของเรา นั้นมีแรงบันดาลใจความฝันให้กลายเป็นความเจ็บ อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกแบบ โอ้ ให้ความเจ็บไว้จนที่ว่า เริ่มโลกโลกโลกเพียง ใจมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกแรง โอ้ โอ้ มีแรงบันดาลใจดีกว่าคำว่าไปในใจไป เอง เป็นแรงบันดาลใจ ได้ทุกแรง โอ้โอ้โอ้อยู่ตรงนี้ ทำเจไร หลอกล้อมล้อมโลกโลกโลกเ บันดาลใจ ทำได้ทุก โอ้โห บันดาลใจ ฟ้ากลายเป็นความเก่ง มีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ วันนี้มีความเจ็บไว้ ลาลมโลกเลิกโลกแบ อย่างไร มีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกแห่ง โอ้ โอ้ ขอขอบคุณที่รับตามตามชมมาตั้งแต่ตอนนี้นะครับ หรือใครชอบเพลงนี้หรือใครชอบ ทีมนี้แฮชแท็กเดี๋ยวช่องผมว่า เอาง่ายๆเพื่อนผมชื่อปื้มอีกเพื่อนผมชื่อกาย จะให้ใครก็ได้แต่ต้องพิมพ์ไป channel คนนั้น จะแฮชแท็กปื้มแฮชแท็กกายไป channel ใครก็ได้ อันไหนก็ได้เพจ อันไหนก็ได้ในคลิปทุกคลิปผมจะไปตอบกับ ทันทีนะครับ แล้วถ้าคนกายหรือเพื่อนผม ชื่อกายรัชตะเมธี channel ไม่ทำเพลงนี้นะครับ ก็ขอบอกเลยคุณกล้าหรือไม่กล้านะครับ สวัสดีครับผม